ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านฮะ หน้าตาน่ารักแบบเนี้ยเหมือนพวกทุกคนนะ เราเหมือนกันไหมฮะ เหมือนกันนะผมก็มีหูซ้ายข้างเดียว พวกเราก็มีหูซ้ายข้างเดียวเหมือนกัน หรือว่าใครมีหูซ้ายสองข้าง ข้างเดียวโอเค เรานี่เป็นพี่น้องกันนะฮะไม่ว่าทางสังขารหรือว่าทางวิญญาณวันนี้ผมมีโอกาสได้มาพบกับพี่น้องทุกคนเนี่ยก็คือจะมีเรื่องราวบางอย่างอยากจะมา บอกกล่าวอยากจะมาแนะนำ เอาของแจกก่อนเลยผมว่าหลายๆคนไม่ทราบนะฮะ อ่ะผมขอ อาร์ คิว พี่น้องครับในท้องตลาดเนี่ยซีอิ๊วมีเยอะแยะเลย แล้วพวกเราเนี่ยจะเห็นข้างๆขวดเขียนว่า ผลิตโดยวิธีทันสมัย ที่เขียนอยู่ข้างขวดยี่ห้อไหนก็ตามที่เขียนว่าผลิตโดยวิธีทันสมัยโปรดทราบว่ามันคือหัวเชื้อและไฟฟ้าช็อต แต่ถ้าซีอิ๊วที่ถูกต้องที่สุดดีที่สุดคือผลิตโดยวิธีโบราณก็คือ หมักเอาไว้กลางแดดหกเดือนจากนั้นมากรองมาต้มคือซีอิ๊วที่เป็นสูตรโบราณนะฮะแต่ซีอิ๊วที่บางครั้งเราเห็นตามท้องตลาด เขาเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งวันวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งต้องส่งออกไปต่างประเทศดังนั้นเขาหมักไม่ทันหรอกครับนั่นวิธีของเขาคือใส่หัวเชื้อแล้วไฟฟ้า ช็อตให้มันเร่งปฏิกิริยานะฮะดังนั้น ซีอิ๊วเนี่ยมาจากสุราษฎร์ธานีบังเอิญผมทำกิจกรรมบ่อยๆแล้วทางเจ้าของโรงงานเนี่ยก็เมตตา แบ่งให้ผมในราคาต้นทุนผมก็สามารถจะนำมาแจกจ่ายชาวบ้านได้และแนะนำชาวบ้านได้ถ้าท่านทานแล้วอร่อยแล้วชอบเนี่ยไปหาไปซื้อเอาเองไม่เกี่ยวกับผมแต่อันเนี้ยผมจะนำมามอบให้ทุกคน นะครับจำไว้ว่า ทานซีอิ๊วดีกว่าทานน้ำปลา น้ำปลาถ้าเป็นของปลอมมีพิษแต่ซีอิ๊วของปลอมไม่มีพิษซีอิ๊วก็มีแค่มันเป็นเคมีแล้วก็ไฟฟ้าช็อตนั้น ไปหาซื้อเอานะฮะถ้าหมดแล้วหอมมากอร่อยมากหมักโดยวิธีธรรมชาติกลางแดดหกเดือน ช่วยรับไปทานหน่อยได้ไหมครับ ได้นะอ่ะอันที่สองที่ผมอยากจะมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกคนก็คือว่า อันนี้คือ น้ำพริกเผา ยี่ห้อบ้านอรุณผมชื่ออรุณผมเลยตั้งชื่อว่าบ้านอรุณ เวลาเรียกต้องเรียกว่า บ้านอรุณน้ำพริกเผานะห้ามเรียกน้ำพริกเผาบ้านอรุณไม่งั้นอรุณจะไม่มีบ้านอยู่นะครับกรุณาเรียกน้ำบ้านอรุณน้ำพริกเผาอย่าเรียกน้ำพริกเผาบ้านอรุณโอเคนะ เมื่อประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยช่วงของโควิดเกิดขึ้นมาเนี่ยผมก็เห็นว่า ที่รังสิตเนี่ยคนลำบากเยอะมากผมก็เลยรวบรวมเงินกับเพื่อนๆมาได้มาแสนหนึ่งก็มาทำข้าวกล่องแล้วก็แจกบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็แจกชาวบ้านที่เดือดร้อนเนาะบังเอิญกิจกรรมของผมอะไปเข้าตากรรมการเข้าคือนักการเมืองท้องถิ่นเห็นเข้าก็เลยบอกเอ๊ะอรุณเงินเยอะนักเหรอวะไม่เยอะหรอกครับผมเพียงแค่ทำในสิ่งที่อยากทำเพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อน แจกแสนหนึ่งจนหมดเกลี้ยงป๊บแล้วผู้ใหญ่ท่านนี้บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่ออรุณชอบทำทำการกุศลชอบชอบแจกเนี่ยผมจะออกผลิตภัณฑ์ออกมาให้ตัวหนึ่งก็คือ น้ำพริกเผาเนี่ย ส่วนสูตรนะฮะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยนะครับ สูตรของมันคือสูตรคนที่เป็นนักคหกรรมแห่งชาติผู้ที่ถวายเครื่องเสวยให้กับเจ้านายผมพูดได้แค่นี้ เอานะ สูตรของมันก็คือคนที่เป็นนักคหกรรมแห่งชาติเป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติเป็นแม่ดีเด่นของประจำจังหวัดปทุมธานีแล้วก็มีหน้าที่ คอยทำเครื่องเสวยเมื่อครบในแต่ละปีแต่ละปีที่ว่าวันเกิดอะเนาะต้องถวายเข้าวังให้เจ้านายก็คือสูตรของน้ำพริกนี้ ก็เลยจะนำมาแจกพี่น้องทุกคนอร่อยฮะทานน้ำพริกกัน ทำผักทานผักลวกแล้วก็น้ำพริกกันดีไหมครับ พวกเราทานผักลวกน้ำพริกบ่อยไหม บ่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกนี้ก็ตามหรือว่าซีอิ๊วนี้ก็ตามผมจะเป็นกลุ่มของคนที่ไม่ส่งเสริมการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยนั้นผมเคยป่วยนั้นเวลาป่วยเนี่ยเราก็อยากหายป่วยถูกไหมผมก็เหมือนกับพี่น้องทุกคนอ่ะเนาะเวลาป่วยเราก็อยากหายป่วยแต่เรามีเหตุผลอยู่เหตุผลเดียวก็คือว่าถ้าเราหายป่วยแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นคนดีคิดดีพูดดีทำดีอย่างเดียว หายป่วยแล้วจะมาคอยติเตียนคนอื่นทำไมหายป่วยแล้วจะมาคอยโมโหคนอื่นทำไมหายป่วยแล้วจะมาคอยอ่ะโกรธคนอื่นทำไมพี่นึกออกไหมผมถูกถูกสอนมาตอนไปเรียนที่ไต้หวันเนาะอาจารย์ครูบาอาจารย์สอนว่าการป่วย เป็นความโชคดีเพราะเราได้พิจารณาตนเองว่าเราไม่มีปัญญาไปทะเลาะกับใคร เวลาใครทำให้เราโกรธเวลาเราป่วยเนี่ยเฮ้ยรู้สึกโกรธยากขึ้นว่ะ จริงไหมถ้าพี่แข็งแรงเงินเยอะใครมาทำพี่โกรธด่ากลับไหม โอ้ยหน้าตาอย่างเงี้ยด่าแน่ๆนั้นเวลาถ้าเราป่วยเนี่ยร่างกายอ่อนแอไม่ใครมารังแกเราเราเป็นไงหยวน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 ทำให้เราทำบาปเนี่ยน้อยลง ครูบาอาจารย์ผมสอนผมอย่างนี้จริงๆนะฮะทุกครั้งที่ป่วยให้พิจารณาตนเลยว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่เราได้พิจารณาตนเองให้ เป็นไงฮะทำดีมากขึ้นและทำบาปให้น้อยลงนั้นหวังหวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะพี่น้องทุกคนที่อยู่ในสภาวะการมาหาคุณหมอในวันนี้คือร่างกายป่วยไข้ไม่เป็นไรถือว่าการป่วยไข้ครั้งนี้ เป็นบุญที่เรามีโอกาสได้มาสนทนาธรรมกันให้เราพิจารณาตนเองและบอกกับตัวเองว่าเรามีคุณค่าพร้อมที่จะหายป่วยเพื่อที่ไปเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติดีไหมครับ รับปากกันไหมว่าทุกคนเมื่อหายป่วยแล้วหน้าตาต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มไหม คุณพี่จะยิ้มทุกวันไหม จะหัวเราะทุกวันไหมบ้า หัวเราะเฉพาะ เฉพาะมีเรื่องขำๆดิหัวเราะทุกวันก็บ้าดิ อ่านะอารมณ์ดีกันนะครับโอเคเมื่อเราหายป่วยแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นไงฮะเป็นคนอภัยคนเก่งๆเป็นคนที่ช่วยเหลือคนเก่งๆนะฮะแล้วก็เป็นคนที่แบ่งปันกันเก่งๆนะฮะ รู้ไหมครับว่าผมเฉียดตายถึงสามครั้งเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยผมเคยตาบอดมาแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตามองไม่เห็นเลย เนาะ เห็นหน้าตาน่ารักอย่างเงี้ยผมเคยเป็นอัมพาตปากเบี้ยว มาละ เดินขยงขยงมาละ สิบวันก่อนผมก็มาเป็นผู้ป่วยที่นี่เหมือนกันเลือดเป็นกรดหมอบอก จะวัดไหนดีอะ <laughs> ผมก็นอนอยู่ที่นี่เจ็ดวันที่อย่างหนึ่งที่ผมนอนแล้วคิดร้องไห้อธิษฐานก็คือเอศักยภาพเรายังมีอยู่นะความสามารถเรายังมีอยู่นะสังขารเรายังมีประโยชน์อยู่นะ เสียดายนะถ้าเราจะป่วยแล้วก็ปล่อยมันอย่างนั้นไปงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราขอตั้งอธิษฐานจิตว่าเราขอหายป่วยหายป่วยแล้วเราทำความดีดีกว่าพี่ๆน้องๆทุกคนเวลาหายป่วยแล้วอยากทำความดีไหม รู้ไหมทำความดีที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับ อะไรฮะ อ่ะคุณป้าว่าทำความดีที่ง่ายที่สุดคืออะไร
อืมไม่รู้
อ้าวไม่เป็นไรอ่ะคุณพี่ว่าเวลาเราป่วยเนี่ยแล้วหายป่วยเราอยากจะทำความดีที่ดีที่สุดที่เร็วที่สุดที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับ คืออะไรคืออะไร
ทำบุญ
ทำบุญ พี่น้องทุกคนครับการทำความดีที่ง่ายที่สุดหลังป่วยคือคือการยิ้มให้คนอื่น เวลาพี่ยิ้มอ่ะเวลาพี่อารมณ์ดีอ่ะดอกไม้ก็สวยขึ้นนะ คนในบ้านก็มีความสุขขึ้นนะคนรอบตัวเราก็มีความสุขขึ้นนะคนในครอบครัวของเราก็มีความสุขขึ้นนะถูกไหมฮะ คุณไม่ต้องแทบจะไม่ต้องให้เงินเลยแทบจะไม่ต้องอ่าจ่ายอะไรเลยแค่คุณยิ้มมีความสุขให้กับคนรอบข้าง ได้ไหมครับขอให้ทุกคนเมื่อหายป่วยแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขแล้วก็ให้กำลังใจกับคนอื่นๆนะครับ เอ้าทำไมมองกันอย่างนั้นน่ะ <coughs> คุณคุณคุณหน้าผมบ้างไหมฮะ คุณไหม เราเมื่อคืนเจอกันตอนตีสามอ่ะ ไม่คุ้นเหรอ โอเคเฉลยเฉลย ถ้าใครที่บ้านไฟฟ้าเข้าถึงยกมือขึ้นนะ ยกมือขึ้นไม่ต้องกลัวจักแร้เหนียวยกมือขึ้นเลย ไฟฟ้าบ้านใครไฟฟ้าเข้าถึงฮะอ่าเมื่อไฟฟ้าที่บ้านเข้าถึงที่บ้านมีทีวีไหม ถ้ามีทีวีมีโอกาสได้ดูทีวีไหมฮะ ไม่ค่อยได้ดูมีหน้าไม่ค่อยเห็นผม ผมปั้มนางเอก รับจ้างปั้มนางเอกรับจ้าง <laughs> เอ่อฉุดกระชากลากถูนางเอกหลายเรื่องแล้วหรือพี่อยากจะให้ผมปั้ม ไม่เอานะ นั้นผมก็รับเล่นหนังเล่นละครถ่ายโฆษณาโต้วาทีไปเรื่อยเปื่อยตามตามตามจ็อบพิเศษเนาะนั้นเวลาว่างของผมก็คือพยายามทำตัวให้เป็นประโยชน์ก็คือเป็นประโยชน์ต่อสังคมมาทอล์กโชว์มาแบ่งปันโอกาสมาแบ่งปันอะไรต่างๆนานาอย่างนี้เนาะ พี่น้องทุกคนเหมือนผมนะมีความสุขได้แบ่งปันได้ได้ไหมครับ พระคุณเจ้านั่งอยู่ที่นี่ที่กรุงเทพเนี่ย มีคณะ สงฆ์อยู่คณะหนึ่งเอาพระสิบวัดดังๆมาตรวจสุขภาพมีเจ้าอาวาสพระเลขา พระนู่นพระนี่ที่เป็นวัดดังๆในกรุงเทพมาตรวจ เพื่อนเยอะทั้งนั้นเลยอ่ะ เบาหวานไตรกลีเซอไรด์ความดันพระทุกรูปป่วยหมด ดังนั้นเขาก็มีฝ่ายโภชนาการไปควบคุมวัดสิบวัดนี้ให้พระใส่สปอร์เตอร์แล้วก็เดินลู่วิ่ง ตอนตีสามแล้วก็ไม่ให้ศิษย์วัดเนี่ยถือไม้กวาดให้เจ้าอาวาสนี่แหละพระเลขานี่แหละถือไม้กวาด ทำอย่างนี้อยู่หกเดือนแล้วมาตรวจสุขภาพใหม่ปรากฏว่าสุขภาพของพระดีขึ้นคือมีการเผาผลาญขึ้นดังนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาคือนักโภชนาการขอร้องว่าวัดดังๆสิบวัดเนี่ยบอกให้ชาวบ้านงดเลยว่า กล้วยบวชชี ทองหยอด ฝอยทอง แล้วก็ไอ้พวกของหวานขนมหวานเนี่ยคนที่ทำร้าย พระจริงๆก็เป็นชาวบ้านที่หวังอยากได้รวยอยากได้ทองอยากได้ อะไรอ่ะเป็นเป็นอาหารมงคลน่ะ แต่จริงๆแล้วทำร้ายพระ งั้นพวกเรานอกจากทำร้ายพระแล้วทำร้ายใครอะทำร้ายตัวเอง ในโบราณกาลเนี่ยขนมพวกนี้จะกินจะทานได้ก็ต่อเมื่อมีเทศกาลใหญ่ๆตอนนี้เทศกาลใหญ่ไม่ใหญ่ฉันกินหมดอ่ะถูกไหมฮะฝอยทองฝอยทองหยอดขนมชั้นอะไรที่มันหวานๆกินได้เงินทุกวันแต่มันในโบราณเนี่ยกว่าจะกินขนมพวกนี้ได้มันนานๆทานทีหนึ่งดังนั้นสุขภาพจึงไม่ค่อยมีปัญหา อยากให้พวกเราลองเปลี่ยนความเคยชินใหม่นะครับว่า อาหารพวกจำพวกแป้งและน้ำตาลแล้วก็ของหวานเนี่ยพยายามเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง จง รักษาสุขภาพหาเงินเอาไว้เที่ยวในยามแก่ อย่าทำมาหากินสะสมเงินเอาไว้มาหาหมอในยามชรา ไม่คุ้มฮะไม่คุ้ม จงสร้างจริตใหม่ก็คือสะสมเงินทองเพื่อที่จะหาความสุขในยามชรา จงอย่าสะสมเงินทอง กินกินกินแล้วเอามาหาหมอเป็นค่าใช้จ่ายเดินทางมาหาหมอ ทุกคนต้องเสียชีวิตถูกไหมทุกคนตายทุกคนมีใครไม่ตายไหมไม่มีนะ แต่ ระหว่างป่วยตายกับแก่ตายอยากได้แบบไหน นั้นแก่ตายเราไม่เสียดายแต่ถ้าป่วยตายเสียดายไหมเสียดายนั้นวิธีหนึ่งก็คือพยายามต้องปิดปากตัวเองผมนี่ก็ป่วยเหมือนกันเพราะผม เผลอไปกินทุเรียนมันละลูก เนี่ยผมนึกว่า คือมานอนโรงพยาบาลนี่ไง นั้นบอกคนอื่นได้ผมก็ต้องบอกตัวเองได้เหมือนกันเนี่ยเตือนสติตัวเองเหมือนกันนะ ดันทะลึ่งไปกินได้ไงทุเรียนวันละลูก นะครับอ่ะล่ะ อันนี้อะไรจ๊ะ หรือว่าช่วยผมกิน ไม่เอานะต่อจากนี้ไปพี่น้องๆทุกคนนะดูแลสุขภาพให้มากขึ้นโดยการทานของหวานให้น้อยลงแล้วก็ผลไม้รสหวานเนี่ยก็ทานให้มันน้อยลงผักใบเขียวทานให้เยอะขึ้น และที่สำคัญนะฮะ และที่สำคัญ ผมอยากจะขอร้องให้พวกเราเนี่ย ทานเนื้อสัตว์ให้น้อยลงด้วยผมไม่เคยช่วยชีวิตใครผมไม่เคยช่วยชีวิตใครผมก็ยังไม่เคยช่วยชีวิตเดรัจฉานแต่มันน่าจะ ต่ออายุขัยให้เดรัจฉานได้ถ้าผมมาพูดคำว่าพวกเราทานเนื้อสัตว์ให้น้อยลงได้อานิสงส์ที่เกิดขึ้นบารมีที่เกิดขึ้นขอมอบให้กับทุกๆคนขอมอบให้กับทุกๆคน ใครเกิดวันจันทร์มั่งยกมือขึ้น ใครเกิดวันอังคาร วันพุธ เอาล่ะ พี่ลองคิดดูนะครับถ้าทุกวันจันทร์ พี่ไม่ทานเนื้อสัตว์พี่ทำจนเคยชินแบบเนี้ยเจ็ดเดือนพี่ลองมาบวกลบคูณหารดูพี่สามารถ ถือศีลทานเจได้หนึ่งเดือนเต็มๆงงไหมงงกับสมการนี้ไหมฮะ เจ็ดวัน เราหนึ่งวันในวันเกิดของเราเนี่ยเราไม่ทานเนื้อสัตว์เลยแล้วทำอย่างเงี้ยให้มันเคยชินสักเจ็ดเดือนพอบวกลบคูณหารเนี่ยภายในเจ็ดเดือนเนี่ยเอาวันมาเรียงกันเนี่ยคุณสามารถ ไม่ทานเนื้อสัตว์ได้เกือบเดือนเลยนะ ผมทำอย่างนี้ตั้งแต่เด็กคือตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสาม ผมเกิดวันพฤหัสวันพฤหัสผมไม่ทานเนื้อสัตว์เลยผมทำแบบเนี้ยเจ็ดปี เมื่อมาเรียงกันเอ้ยเจ็ดปีเอาวันเวลามาเรียงกันเฮ้ยเราเป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่ว่า เราทุกวันพฤหัสไม่กินเนื้อสัตว์เมื่อบวกลบคูณหารแล้วผมสามารถงดเนื้อสัตว์ได้ถึงหนึ่งปีเต็มๆพวกเราเวลาเคยหยอดกระปุกไหมฮะ เอามาแสนหนึ่งหายากแต่ถ้าหยอดเวลาสองบาทสองบาทสองบาทเดี๋ยวก็ได้แสนหนึ่งละ หลับหูหลับตาเดี๋ยวก็แสนหนึ่งละพี่ว่าจริงไหม พี่โอ้ยเนี่ยบำเพ็ญธรรมะไม่ได้หรอกกินเจไม่ได้หรอกถือศีลไม่ได้หรอกเอาถือศีลทีเดียวปีหนึ่งไม่ได้ฉันก็ เดือนเดือนละเจ็ดวันสิใช่ อ่ะ เอาเดือนหนึ่ง สี่สัปดาห์อ่ะเดือนละสี่ครั้ง เดือนละสี่ครั้งสี่ครั้งสี่ครั้งปีหนึ่งก็พาไปสี่สี่ห้าสิบวันละแล้วพี่รวมกันดูสิว่าสุขภาพเราจะดีขึ้นขนาดไหน บารมีเรามีมากขึ้นขนาดไหน วันนี้นะครับไก่ตัวหนึ่ง ถ้าหากต้องตายลงเพื่อเป็นอาหารคนคนคนสองคนช่วยกันกินไก่หนึ่งตัวแต่ในวันเนี้ยประเทศไทยมีคนสองคนไม่กินไก่ ในวันหนึ่งใช่ไม่ใช่ว่าไก่ตัวนี้มีอายุยืนขึ้นอีกหนึ่งวัน เฮ้ย เราอะตายช้าอีกหนึ่งชั่วโมงเรายังมีความสุขเลย อย่าว่าแต่ไก่มีอายุขึ้นอีกหนึ่งวัน เราเรามาแลกเอาใจแลกใจดูสิครับ นั้นหมูหนึ่งตัวเนี่ยช่วยกันกินเนี่ยประมาณยี่สิบคนกินหมู แล้วในเนี้ยบังเอิญมียี่สิบคนนัดกันในใจอ่ะ วันเนี้ยประเทศไทยเนี่ยเนี่ยคนนี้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 มีอยู่ยี่สิบคนฉันไม่กินหมูก็ได้วะ ใช่ไม่ใช่ในบัดดลในวันนั้นมีหมูหนึ่งตัวรอดตายอีกหนึ่งวัน เฮ้ยหนึ่งวันของชีวิตหมูเขาก็มีความความสุขนะ เราเวลาใกล้ตายเนี่ยเราอยากจะอยู่ต่อสักชั่วโมงสองชั่วโมงเลยถูกไหมฮะเราเห็นคนคนเฒ่าคนแก่เวลาจะจากไปก็อยากจะอยู่ต่อแล้วแล้วหมูทำไมไม่อยากอยู่ต่อล่ะทำไมไก่ไม่อยากอยู่ต่อล่ะ ยังมีตำนานอีกหนึ่งตำนานนะฮะพวกเราเคยเห็นวัวควายไหมฮะ พวกเราเคยเห็นวัวควายคลอดลูกไหมครับ เวลาควายคลอดลูกคลอดยังไง ลูกควายเนี่ยมันจะขาหน้าคุกเข่าสามครั้งสังเกตไหมฮะ คืออะไรฮะในตำนานบอกว่า วัวควายคือภพสุดท้ายของเดรัจฉานเพราะชาติหน้ามันจะเกิดเป็นคนละชาติเนี้ยมันเกิดมาไถนาชาติเนี้ยมันเกิดมาจากกินหญ้าชาติเนี้ยมันเกิดมานิ่งๆไม่ทำบาปทำแต่กุศลอย่างเดียวเพราะว่าอนาคตพระภูมิหน้าบารมีมันจะได้เกิดเป็นคนนั้นไม่กินเนื้อวัวควายคือไม่กินเนื้อมนุษย์หนึ่งภพ พอนึกออกไหมฮะ การละเลี่ยงเลิกไม่ทานเนื้อวัวควายเนี่ยเท่ากับเรากำลังปล่อยไม่ให้ เราต้องไปเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตที่ภพภูมิหน้าจะได้เกิดเป็นคน พุทธองค์บอกว่าอย่ากินเนื้อคนอย่ากินเนื้อเสือเพราะอันตรายอย่ากินเนื้อมนุษย์ด้วยกันมันบาปเอาแล้ววัวควายมันภพภูมิต่างจากมนุษย์แค่หนึ่งภพภูมิอ่ะนั้นพวกเราลองดูสิครับลองอธิษฐานดูอ่ะ คนในครอบครัวของเราให้แข็งแรงนะขอให้ฉันแข็งแรงนะขอให้ฉันสมปรารถนานะขอให้ฉันหายจากโรคภัยไข้เจ็บทำไมบนโลกใบนี้ส่วนใหญ่จึงต้องมาบนบานศาลกล่าวไม่กินเนื้อวัวถ้าหายจากโรค เยอะไหมฮะพี่เคยได้ยินไหม ใช่ไหมพวกเราเคยได้ยินใช่ไหมฮะป่วยหนักป่วยมะเร็งป่วยนู่นป่วยนี่เอาบนอะไรไม่บนบนเลิกกินเนื้อวัวเนื้อควายเพราะว่า บารมีของมันเนี่ยคือภพภูมิหน้าได้เป็นมนุษย์แล้ว ดังนั้นถ้าวันนี้ผมมาพูดตรงนี้แล้วพวกเราเห็นดีด้วยแล้วก็ยอมด้วยเนี่ยอานิสงส์เนี่ยอย่างน้อยทำให้ วัวควายหรือว่าเดรัจฉานอื่นๆเนี่ยได้มีชีวิตยืนหยัด ยืนยาวอยู่รอดปลอดภัยต่อไปอีก ผมอยากจะให้ทุกคนแข็งแรงผมอยากให้ทุกคนมีความสุขผมอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงดีไหมครับ แข็งแรงกันดีไหมครับ โชคดีกันดีไหมครับ โชคดีกันดีไหมครับแรงๆหน่อย ดีนะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณ พุทธองค์ที่เป็นศาสดาของศาสนาพุทธในวันนี้ที่ให้พวกเราชาวไทยมีจิตใจที่อ่อนโยน ขอขอบคุณ พระภูมิเจ้าที่ที่ปล่อยให้เราได้มีกิจกรรมเกิดขึ้นโดยไม่มีอะไรมาขัดขัดขวางให้เราได้มาสนทนาธรรมกันให้พวกเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางธรรมกันคือ การสนับสนุนของพระภูมิเจ้าที่พลังงานที่เรามองไม่เห็นขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลโดยเฉพาะผอ.อ้อยแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ให้โอกาสพวกเราได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ต่างๆเหล่านี้ นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราต้องมีความสุขแข็งแรงและใช้ชีวิตให้คุ้มที่สุดดีไหมครับ นะงั้นผมก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วย ของบางอย่างจะมอบให้ทุกท่านนำกลับไปด้วยนะฮะ ทุกคนใส่แมสผมไม่ได้ใส่ใช่ป่ะ รู้ไหมทำไมผมไม่ได้ใส่แมส ผมไม่ได้ฉีดด้วย ผม มีความเป็นด่างค่อนข้างสูงเพราะผมไม่กินเนื้อสัตว์เลย ผมกินอาหารที่ออกฝาดฝาดดังนั้นค่าค่าความเป็นด่างในร่างกายผมสูง นั้น เชื้อโรคกลัวความเป็นด่างแต่ชอบความเป็นกรด ความโมโหเนื้อสัตว์บุหรี่เหล้าน้ำอัดลมพวกนี้เป็นกรดหมดนั้นเชื้อโรคชอบเชื้อโรคเติบโตได้ดีแต่ผม เชื้อโรคมันอาจจะเติบโตในตัวผมได้ยากหน่อยนึงเพราะผมไม่ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วก็ไม่โกรธพยายามไม่โกรธแล้วก็อารมณ์ดีเนาะไม่ไม่ดื่มสุราไม่ดื่มน้ำอัดลม ไม่สูบบุหรี่ไม่ทานเนื้อสัตว์ แล้วก็ ยิ้มบ่อยๆนะพวกเรายิ้มกันบ่อยๆนะ เอ่อ ลุกขึ้นมาหยิบกันคนละชุดคนละชุดได้ไหมครับได้นะมา เริ่มจากพี่พี่นี่เลยน่ารักน่ารักมาขอเรียนเชิญอ่า